ผู้ชายคนนี้แค่สัมผัสร่างกายของคนอื่นก็สามารถอ่านความทรงจำของคนเหล่านั้นได้เขาได้รับการคัดเลือกจากรัฐบาลให้เป็นตำรวจสืบสวนด้วยความสามารถนี้ได้รับการบรรจุหลังจากเข้ามาในกรมตำรวจเขาก็สามารถทำอัตราคลี่คลายคดีพุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของประเทศและด้วยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นนักสืบพลังพิเศษที่ทุกคนรู้จักมีแฟนคลับนับล้านคนแม้แต่ป้าแม่บ้านในสถานีตำรวจก็ยังชื่นชอบเขาอยากจะแนะนำลูกสาวคนสวยให้คบหากับเขาแต่เนื่องจากวิธีการทำคดีของเขารุนแรงเกินไปภาพที่เขาทำร้ายอาชญาผู้สื่อข่าวตีแผ่ออกไปและสื่อก็ประโคมข่าวโจมตีเขาจึงถูกส่งตัวไปยังคณะกรรมการลงโทษเพื่อปิดปากสื่อผู้นำไม่มีทางเลือกนอกจากสั่งพักงานเขาเป็นเวลาสอง เดือนแต่ทันทีที่ดงแบ็กกำลังจะพักงานและกลับบ้านไปพักผ่อนป้าแม่บ้านที่อยากแนะนำลูกสาวให้เขารู้จักมาตลอดจู่ๆก็มาหาเขาคุกเข่าขอร้องให้เขาช่วยตามหาลูกสาวปรากฏว่าลูกสาวของป้าหายตัวไปเมื่อคืนระหว่างทางกลับบ้านป้าบอกว่าลูกสาวของเธอเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายมากไม่เคยค้างคืนข้างนอกมาก่อนจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข่าวคงจะเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆเธออ้อนวอนดงแบ็กอย่างหนักให้ช่วยเธอแต่ตอนนี้ดงแบ็กถูกพักงานเขาไม่มีสิทธิ์ในการสืบสวนคดีเพื่อนร่วมงานรอบตัวก็พากันเตือนให้เขาไม่ยุ่งกับเรื่องนี้เพราะถ้าหัวหน้ารู้เขาอาจจะถูกไล่ออกแต่ตอนที่ป้ากอดขอร้องเขาเขาอ่านเห็นภาพของป้ากับลูกสาวที่พึ่งพากันหัวใจเขาอ่อนลงเลยตัดสินใจช่วยป้าตามหาลูกสาวเมื่อดงแบ็กพาคู่หูไปที่ใกล้ๆบ้านป้าแต่กลับเห็นว่าหน่วยสืบสวนคดีใหญ่ได้ส่งคนมาทำการสืบสวนที่นี่แล้วในกลุ่มคนเหล่านี้มีอยู่คนหนึ่งพอดีเป็นเพื่อนร่วมงานที่เคยมีความสัมพันธ์ไม่ดีนักกับดงแบ็กเพื่อที่จะขโมยข้อมูลจากมือของเพื่อนร่วมงานดงแบ็กตั้งใจเข้าไปทักทายเพื่อจะอ่านความทรงจำของพวกเขาผ่านการจับมือแต่ในขณะที่ยื่นมือออกไปกลับถูกเพื่อนร่วมงานที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีคนนั้นขัดขวางเพื่อให้ได้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีจากในหัวของพวกเขาดงแบ็กจงใจยั่วโมโหเขาและดูถูกว่าเขาเป็นผู้ชายสามวินาทีศักดิ์ศรีของผู้ชายเป็นสิ่งที่ยอมให้ถูกเหยียบย่ำไม่ได้จากนั้นทั้งสองจึงเริ่มลงไม้ลงมือกันและดงแบ็กก็ทนถูกต่อยครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่ออ่านความทรงจำของเพื่อนร่วมงานได้สำเร็จหลังจากที่ได้ข้อมูลคดีมาแล้วเขาก็รีบร้อนออกไปจากที่นี่ทันทีเมื่อขึ้นรถแล้วดงแบ็กสั่งให้คู่หูรีบขับรถไปที่โรงพยาบาลเขาบอกกับคู่หูว่าในความทรงจำของเพื่อนร่วมงานคดีนี้ไม่ใช่คดีคนหายธรรมดาแต่เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องตอนนี้มีเด็กผู้หญิงสองคนที่ถูกฆ่าแล้วและยังมีผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนที่กำลังรับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้เขาต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่ออ่านความทรงจำของเด็กผู้หญิงคนนั้นเพื่อที่จะได้ข้อมูลของคนร้ายและช่วยลูกสาวของป้าออกมาได้ดงแบกเปลี่ยนเป็นชุดป้องกันในพริบตาแล้วมาที่ห้องพักฟื้นของเด็กผู้หญิงแต่พอเขาใช้พลังพิเศษเพื่อเข้าสู่ความทรงจำของเด็กผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นแต่เศษเสี้ยวความทรงจำที่เลือนรางเนื่องจากเด็กผู้หญิงได้รับบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะทำให้ตอนนี้สติของเธออ่อนแอมากจึงทำให้เขาไม่สามารถเห็นข้อมูลเพิ่มเติมได้ระหว่างที่ดงแบ็กพยายามสำรวจความทรงจำเขาแวบเห็นค้อนที่ใช้ทำร้ายคนและหมูสีแดงตัวหนึ่งดงแบ็กจึงตัดสินใจจะสอบสวนตามสองเบาะแสนี้แต่ระหว่างที่เขาเดินอยู่ในโถงโรงพยาบาลเขากลับชนผู้ชายคนหนึ่งโดยบังเอิญดงแบ็กกลับเห็นในความทรงจำของผู้ชายคนนั้นเป็นภาพที่เขาทำร้ายเด็กผู้หญิงที่อยู่ในห้องพักฟื้นผู้ชายคนนั้นหันมามองแล้วรู้ว่าดงแบ็กคือนักสืบพลังพิเศษจากนั้นก็วิ่งหนีทันทีดงแบ็กไล่ตามอย่างบ้าคลั่งแต่เมื่อไล่ตามมาถึงถนนคนเดินเขากลับหลงทางเพราะคนเยอะเกินไปเมื่อเห็นเช่นนั้นดงแบ็กจึงถอดเสื้อคลุมออกแล้วใช้ท่าไม้ตายสูงสุดเขาต้องการใช้การสแกนความทรงจำกับคนเดินถนนดงแบ็กเริ่มใช้มือแตะต้องผู้คนบนถนนอย่างต่อเนื่องเขาพยายามตามหาชายคนนั้นผ่านความทรงจำของคนเดินถนนในที่สุดเมื่อเขาแตะต้องชายชราคนหนึ่งเขาก็พบทิศทางที่ชายคนนั้นหลบหนีไป ไม่นานพวกเขาก็จับตัวชายคนนั้นได้ แต่เมื่อดงแบ็กวางมือบนตัวชายคนนั้นอีกครั้งเพื่ออ่านความทรงจำกลับพบว่าพวกเขาจับผิดคน ปรากฏว่าชายคนนี้เป็นเพียงแฟนเก่าของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในโรงพยาบาล เมื่อหกเดือนก่อนเขาถูกสาวคนนั้นบอกเลิก ด้วยความแค้นเขาจึงทำร้ายเธอ หลังจากนั้นดงแบ็กและพรรคพวกจึงเปลี่ยนเป้าหมาย ไปตามหาหมูสีแดงต่อ พวกเขาตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของตลาดและโรงฆ่าสัตว์ในเมือง แต่ก็ไม่สำเร็จเลย ดังนั้นพวกเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นอกเมือง หลังจากค้นหามาทั้งวันทั้งคืน ดงแบ็กในที่สุดก็เจอเด็กผู้หญิงแล้ว สถานที่ที่ในความทรงจำมีสัญลักษณ์หมูสีแดง แต่ในขณะนั้นเด็กผู้หญิงที่ถูกจับกำลังถูกอาชญากรล้างตัวด้วยปืนฉีดน้ำ ไม่รู้เลยว่าเธอจะต้องเผชิญอะไรต่อไป ผู้ร้ายคนนี้น่าจะเป็นคนลักพาตัวที่มีมนุษยธรรมที่สุดในโลก ถ้าคุณสอบได้ เก้าสิบ คะแนนทุกครั้งคุณจะไม่ถูกฆ่าตัวประกัน เด็กผู้หญิงคนนี้เพราะคะแนนสอบไม่ดี จึงถูกพาตัวมาที่โรงเรียนแห่งนี้ เด็กผู้หญิงที่ถูกพาตัวมาก่อนในห้องข้างๆบอกเธอว่า ถ้าพรุ่งนี้สอบไม่ได้ เก้าสิบ คะแนนเธอจะถูกฆ่าทิ้ง ดังนั้นเด็กผู้หญิงจึงพยายามอย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสอบ แต่ในระหว่างการสอบคำถามสุดท้ายของเธอยังทำไม่เสร็จ อาจารย์ก็เก็บข้อสอบของเธอไป หลังสอบเสร็จทั้งสองพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างไม่พอใจ พวกเธอต่างคิดว่าตัวเองทำข้อสอบได้ไม่ดี เด็กผู้หญิงทั้งสองคนเข้าใจดี วันนี้ต้องมีคนหนึ่งในสองคนที่จะต้องตายอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่พวกเธอทำได้ตอนนี้คือรอผลคะแนนออกมา เมื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเห็นคะแนนของตัวเอง เธอได้ เก้าสิบ คะแนนพอดี เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ถอนหายใจโล่งอกในที่สุด ส่วนเด็กผู้หญิงผมยาวที่อยู่ห้องข้างๆกลับได้เพียง เจ็ดสิบห้า คะแนน พอเพิ่งดูคะแนนจบ คนโรคจิตถือค้อนเดินเข้าห้องเด็กผู้หญิงผมยาวไป เด็กผู้หญิงผมยาวพูดทั้งน้ำตา ฉัน ฉันได้ เจ็ดสิบห้า คะแนน เพราะว่าไม่ได้คะแนนเกิน เก้าสิบ ฉันต้องเรียนคำสอนต่อไปอีก ไม่ใช่ว่าได้เกิน เก้าสิบ คะแนนถึงจะตายหรอกเหรอ คนที่ไม่ตั้งใจเรียนจะต้องไปอยู่กับพระเจ้า ฉันจำได้หมดแล้ว ฉันจะพยายามนะ
最终。
ในที่สุดเด็กผู้หญิงผมยาวก็ถูกชายคนนั้นลากตัวออกไป ชายคนนั้นถือปืนฉีดน้ำฉีดไปที่เด็กผู้หญิง จากนั้นก็ถือไม้ถูพื้นมาถูตัวเธอ เขาต้องการล้างตัวเด็กผู้หญิงให้สะอาดหมดจดก่อนจะจัดการต่อ ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเด็กผู้หญิงผมยาวดังขึ้นเรื่อยๆ เด็กผู้หญิงที่ได้คะแนน เก้าสิบ ตกใจกลัวมาก เธอไม่รู้ว่าครั้งหน้าตัวเองจะมีโชคแบบนี้อีกหรือไม่ เด็กผู้หญิงแหงนมองเพดานที่สร้างขึ้นจากไม้ เธอรู้ว่าหากอยากจะจากโลกนี้ไปอย่างบริสุทธิ์ เธอก็ต้องจัดการตัวเองด้วยตัวเอง ดังนั้นเด็กผู้หญิงจึงยืนบนเก้าอี้ แล้วนำผ้าห่มทำเป็นเชือกแขวนไว้กับไม้บนเพดาน เธอต้องการจากโลกนี้ไปอย่างบริสุทธิ์ในครั้งสุดท้าย แต่ในขณะที่เธอเตะเก้าอี้ออกไป ไม้ที่ใช้แขวนเชือกกลับหักตอนที่เธอลอยอยู่กลางอากาศ เด็กผู้หญิงนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่บนพื้น เธอไม่เข้าใจว่าทำไมสวรรค์ถึงใจร้ายกับเธอขนาดนี้ ไม่ให้แม้แต่โอกาสที่จะจากไปอย่างบริสุทธิ์ แต่เมื่อเธอมองไปที่เพดานด้านบน กลับพบว่าเพดานถูกดึงจนมีรูโหว่ ดังนั้นเด็กผู้หญิงจึงปีนออกไปตามรูนั้น เธอคลานไปข้างหน้าตลอดทางในท่อระบายอากาศ ตอนที่ผ่านห้องของเด็กหญิงผมยาวแผ่นไม้ส่งเสียงดัง และด้วยเหตุนี้เธอจึงถูกเด็กหญิงผมยาวพบตัว เธอขึ้นไปได้ยังไง ชู่ ฉันจะรีบวิ่งออกไปแจ้งตำรวจให้เร็วที่สุด ฉันก็จะไปเหมือนกัน ช่วยเงียบหน่อยได้ไหม ได้โปรดพาฉันออกไปด้วยเถอะ ฉันต้องรีบวิ่งออกไปจะได้ช่วยเธอได้ แต่ก่อนหน้านั้นฉันอาจจะตายก่อน รีบพาฉันออกไปด้วย เด็กหญิงผมยาวเบื้องล่างกำลังขอร้องให้ผู้หญิงคนนั้นพาเธอออกไปด้วย แต่ตอนนี้จะพาเธอไปด้วยคงเป็นไปไม่ได้เลย เธอได้แต่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยินและคลานต่อไปคนเดียว แต่เสียงที่เด็กหญิงผมยาวทำออกมาทำให้ชายคนนั้นตกใจ จากนั้นชายคนนั้นก็เปิดแผ่นไม้คลานขึ้นมาและเริ่มไล่ตามเธอ แต่เพราะรูปร่างของชายคนนั้นอ้วนเกินไป เขาเพิ่งไล่ตามไปได้ไม่กี่เมตรก็ไปติดอยู่ตรงกลางท่อระบาย และสุดท้ายเธอก็คลานผ่านท่อระบายอากาศหนีออกมาได้สำเร็จ มองออกไปด้านนอกเห็นแสงแดดที่ไม่ได้พบมาหลายวัน เด็กผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระเสียที ความระมัดระวังของเธอก็ผ่อนคลายลง แต่ในขณะที่เธอนั่งลงพื้นเพื่อพัก เสียงฝีเท้าหนักดังขึ้นมาจากด้านหลัง เด็กผู้หญิงหันกลับไปมอง และพบว่าชายวิปริตได้มาถึงพร้อมกับถือค้อนอยู่ เด็กผู้หญิงที่เพิ่งเห็นความหวัง ก็สิ้นหวังในทันทีเมื่อหันกลับมาอีกครั้ง ส่วนอีกด้านหนึ่ง ดงแบ็กในที่สุดก็พบสถานที่ในความทรงจำของเด็กผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ ซึ่งมีสัญลักษณ์หมูสีแดง แต่เมื่อเขาและผู้กำกับการจากหน่วยอาชญากรรมร้ายแรงมาถึงที่นี่ พวกเขาพบชายวิปริตเต็มไปด้วยเลือด ปากยังคงพึมพำคาถา จากนั้นชายคนนั้นก็โยนหัวกลับแล้วล้มลงไปในหลุมลึกด้านหลัง ในขณะที่ทั้งสองคนยังตกตะลึง พวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กผู้หญิง พวกเขาตามเสียงนั้นไปจนพบเด็กผู้หญิงผมยาว แต่เมื่อดงแบ็กเปิดอีกห้องหนึ่ง พบว่าลูกสาวของป้าแม่บ้านที่สถานีตำรวจเสียชีวิตแล้ว เธอถูกทำร้ายจนใบหน้าเสียโฉมไม่อาจมองตรงๆได้ ดงแบ็กรู้สึกผิดอย่างมาก เขาเกลียดตัวเองที่ไม่ได้มาถึงที่นี่ให้เร็วกว่านี้ แม้ว่าคดีนี้ดูเหมือนจะจบลงแล้ว แต่ดงแบ็กมักจะรู้สึกว่าผู้ชายที่ฆ่าตัวตายคนนี้ไม่ใช่ตัวการ เขาให้คำสาบานเงียบๆหน้ารูปถ่ายของเด็กสาว เขาสัญญาว่าจะค้นหาความจริงและตามหาคนร้ายตัวจริงให้ได้ แต่เมื่อพวกเขาสอบถามเด็กสาวที่ได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นในบังเกอร์ เด็กสาวกลับไม่ยอมพูดอะไรเลย เพราะเสียงร้องตะโกนของเธอทำให้เด็กสาวที่วิ่งหนีถูกจับกลับมา และสุดท้ายเธอกลายเป็นคนที่ถูกฆ่าแทน เธอกลัวว่าหากเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเธอในอนาคต ดงแบ็กดูเหมือนจะเข้าใจความคิดของเด็กสาว เขาบอกเด็กสาวว่าเธอไม่จำเป็นต้องโทษตัวเอง และยังบอกว่าในสถานการณ์แบบนั้น ใครๆที่เป็นคนปกติก็ต้องมีความต้องการที่จะเอาชีวิตรอด เด็กสาวรู้สึกซาบซึ้งกับคำพูดของดงแบ็ก หลังจากคิดอยู่ทั้งวันเธอก็ไปหาดงแบ็ก จากนั้นเธอจูงมือดงแบ็กด้วยตัวเอง แล้วให้เขาอ่านความทรงจำของเธอ ในความทรงจำดงแบ็กเห็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง และผู้ชายคนนั้นก็คือผู้สอนศาสนาของโบสถ์ใหญ่ที่สุดในเกาหลี เขาล้างสมองผู้คนต่างๆทุกวัน แต่วันนี้ตอนที่เขากำลังล้างสมองผู้ศรัทธาใหม่ ผู้ศรัทธาคนหนึ่งกลับจับตัวเขาไว้ และคนนั้นก็คือดงแบ็ก หลังจากอ่านความทรงจำของผู้สอนศาสนาดงแบ็กเต็มไปด้วยความโกรธ เขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าคนที่ควรจะนำทางผู้ศรัทธาไปสู่แสงสว่าง กลับกลายเป็นปีศาจที่ฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตา ดงแบ็กยกมือขึ้นเตรียมต่อยเขา แต่กลับถูกผู้กำกับการห้ามไว้ ผู้กำกับการสั่งให้ดงแบ็กรีบถอยกลับไป เพราะตอนนี้พวกเขามีเพียงแค่ความทรงจำในหัวของดงแบ็กและไม่มีหลักฐานอะไรเลย ที่จะพิสูจน์ความผิดของผู้สอนศาสนาตรงหน้านี้ อย่างไรก็ตามแม้ว่าผู้สอนศาสนาจะถูกดงแบ็กอ่านความทรงจำ แต่เขาก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวแม้แต่น้อย เพราะเขามีผู้ศรัทธาหลายล้านคนในเกาหลี แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงและคนดังหลายคนก็อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา ภายนอกเขาถูกมองว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงและทรงเกียรติ เป็นผู้นำศาสนาที่มีผู้ติดตามนับล้าน แต่พอตกกลางคืนเขาจะแปลงร่างเป็นปีศาจ มุ่งเป้าทำร้ายสาววัยรุ่นโดยเฉพาะ ทุกครั้งหลังจากทำร้ายหญิงสาว เขามักจะใช้ค้อนทุบหญิงสาวจนเสียชีวิตด้วยความโหดเหี้ยม เพียงเพื่อสนองความพึงพอใจของตัวเองซึ่งโหดร้ายเกินมนุษย์ แต่คนที่มีความผิดสมควรตายแบบนี้ กลับมีอำนาจที่ไม่มีใครแตะต้องได้ วันนั้นดงแบ็กแกล้งแตะตัวเขา วัตถุ แล้วอ่านความทรงจำของเขาเกี่ยวกับการก่ออาชญากรรม วันต่อมาดงแบ็กก็ได้รับคำสั่งจากรัฐสภาให้ไปขึ้นศาล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็กล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาจะสอบถามดงแบ็กด้วยตนเองว่าทำไมถึงใส่ร้ายผู้สอนศาสนาสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นนี้เพื่อนตำรวจอาวุโสที่รอบคอบมาตลอดก็ทนดูไม่ไหวเขาแนะนำให้ดงแบ็กยื่นใบลาออกด้วยตัวเองเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้ารับการไต่สวนจากรัฐสภาและสามารถหาบริษัทชื่อดังที่จะเห็นคุณค่าในตัวเขาแล้วไปทำงานที่มีรายได้หลายพันล้านวอนต่อปีคำพูดของเพื่อนตำรวจอาวุโสถึงแม้จะมีเหตุผลแต่ดงแบ็กก็ยังไม่สามารถปล่อยให้เด็กผู้หญิงเหล่านั้นต้องตายไปอย่างไร้เหตุผลดังนั้นหลังจากที่พวกเขาระบายเรื่องต่างๆเสร็จพวกเขาก็กลับมารวมตัวกันเพื่อวิเคราะห์คดีอีกครั้งดงแบ็กในขณะที่ย้อนคิดถึงความทรงจำของผู้สอนศาสนาพบว่าผู้สอนศาสนาจะทำลายหลักฐานทุกครั้งหลังจากก่ออาชญากรรมแต่เขายังคงรู้สึกว่าในที่เกิดเหตุจะต้องมีร่องรอยบางอย่างหลงเหลืออยู่ดังนั้นดงแบ็กและผู้กำกับการจึงกลับมายังที่เกิดเหตุอีกครั้งพวกเขาเข้าไปในห้องที่เด็กหญิงถูกขังไว้และพบกับท่อระบายน้ำโดยใช้กล้องส่องที่ยืดหดได้พวกเขาพบถุงมือยางอันหนึ่งในท่อแต่เนื่องจากท่อนั้นลึกเกินไปพวกเขาไม่สามารถนำมันออกมาได้ขณะที่ผู้กำกับการหญิงกำลังจะเรียกทีมตรวจสอบมาเก็บกวาดจู่ๆก็มีเสียงเครื่องจักรขนาดใหญ่เคลื่อนตัวเข้ามาบนพื้นพวกเขารีบรุดออกมาดูทันทีก็พบว่าทีมก่อสร้างขับรถปูนเข้ามาพวกเขาเตรียมจะใช้ปูนซีเมนต์ปิดทางเดินลับนี้คนที่นำทีมในครั้งนี้คือคนที่สำนักตรวจสอบส่งมาพวกเขาถือพินัยกรรมที่เจ้าของที่ดินเซ็นไว้ก่อนเสียชีวิตโดยอ้างว่าโครงสร้างพื้นดินนี้ไม่มั่นคงและมีความเสี่ยงจึงต้องการปิดทางนี้ให้สนิทดงแบ็กตั้งใจจะเข้าไปขัดขวางแต่กลับถูกฝ่ายตรงข้ามที่มีจำนวนมากกว่ากดขี่และถูกกดลงกับพื้นอย่างรุนแรงเขาทำได้เพียงมองดูปูนซีเมนต์ถูกทะเลงในทางลับตาปริบๆท่อที่มีถุงมือยางในทางเดินลับนั้นก็ถูกปิดสนิทอย่างช้าๆเมื่อดงแบ็กฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเขาก็อยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้วและวันนี้เขาต้องเผชิญหน้ากับการจากรัฐสภาทว่าในสถานที่ดงแบ็กไม่เพียงแต่ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองกลับพูดความจริงออกมาต่อหน้านักข่าวทั่วประเทศ รู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริงในคดีฆาตกรรมด้วยค้อนคนร้ายเริ่มต้นโดยเลือกกลุ่มสาวสวยและให้ความช่วยเหลือด้านการเงินรอจนพวกเธอเติบโตขึ้นแล้วใช้ข้ออ้างเรื่องการตกต่ำของพวกเธอยุยงให้คนไปลักพาตัวพวกเธอจากนั้นบอกพวกเธอว่าหากยอมรับร่างกายของเขาพวกเธอจะได้รับการไถ่บาปใช้วิธีนี้ในการล่วงละเมิดเหยื่อสาวสุดท้ายใช้ค้อนทำร้ายเด็กสาวเหล่านั้นจนเสียชีวิตอย่างโหดร้ายชื่อของคนร้ายคนนั้นขอให้คุณคิดทบทวนก่อนตัดสินใจพักกิจวันเขาคือผู้สอนศาสนาที่มีชื่อเสียงซึ่งทุกคนรู้จักพักกิจวันแม้ว่าจะถูกขัดขวางจากหลายคนในที่เกิดเหตุแต่ดงแบ็กก็ยังคงพูดความจริงออกมาคู่หูที่ทำงานด้วยกันสองคนคิดว่าเขาคงไม่รอดแล้วผู้พิพากษาในที่เกิดเหตุต่างพากันปากระดาษใส่เขาแถมยังจับตัวเขาเพื่อหยุดไม่ให้พูดต่อในคืนเดียวกันที่ดงแบ็กเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของผู้สอนศาสนาผู้สอนศาสนาเสียชีวิตอย่างลึกลับในสถานที่สวดมนต์แม้ว่าจะมีสาวกหลายคนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามพวกเขากลับบอกว่าพวกเขาไม่รู้อะไรเลยผู้กำกับการไม่มีทางเลือกอื่นจึงต้องขอให้ดงแบ็กมาช่วยอีกครั้งแต่เมื่อดงแบ็กสแกนความทรงจำของสาวกในสถานที่เกิดเหตุเขาพบว่าพวกเขาเห็นแค่ภาพที่ผู้สอนศาสนานอนอยู่ในกองเลือดแต่ในความทรงจำของพวกเขากลับไม่มีภาพของฆาตกรเมื่อคืนนี้ที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นดงแบ็กไม่สามารถเข้าใจได้เลยเพราะดงแบ็กบอกว่าเขาไม่ได้เห็นความทรงจำในสมองของสาวกที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรดังนั้นผู้กำกับการเริ่มสงสัยว่าดงแบ็กกำลังโกหกเธอนึกถึงคำพูดที่ดงแบ็กเคยพูดกับผู้สอนศาสนาเมื่อไม่กี่วันก่อนคุณมันนักฆ่าที่ไม่ต่างจากหมาเลยปีศาจที่จะผลักคุณลงนรกคือฉันเองรอดูเถอะ นรกจะมาถึงในไม่ช้า ผู้กำกับการกล่าวว่าหากคนเหล่านี้สูญเสียความทรงจำนั้นไป นั่นหมายความว่ามีใครบางคน ลบเศษเสี้ยวความทรงจำออกจากสมองของพวกเขา และคนเดียวที่อาจมีความสามารถนี้ได้ก็คือดงแบ็ก ดงแบ็กถึงกับพูดไม่ออกกับสิ่งที่เธอกล่าว เพราะในตอนนี้ที่เกาหลีมีแค่เขาคนเดียวที่มีพลังพิเศษ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เขาตัดสินใจจะสืบหาความจริงด้วยตัวเอง ขณะที่ดงแบ็กและคู่หูกำลังค้นหาเบาะแสในสำนักงานของผู้สอนศาสนา คนงานขนของที่เดินผ่านมาเล่าให้พวกเขาฟังว่า เขาบอกว่าภาพวาดบนผนังนี้ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้ ตอนที่เขายกภาพเข้ามา ผู้หญิงในภาพถือมีดในมือ แต่ตอนนี้มือของผู้หญิงกลับถือค้อน คำพูดนี้ทำให้ดงแบ็กเกิดความคิดขึ้นทันที จากนั้นพวกเขาติดตามเบาะแส และพบสถานที่ที่ส่งภาพนี้ออกมา แต่เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในอาคารนี้ แต่กลับเห็นฉากที่ไม่คาดฝันยิ่งกว่า พวกเขาเห็นศพของผู้หญิงคนหนึ่งฟุบอยู่บนโต๊ะวาดรูป ร่างของผู้หญิงถูกลมพัดจนแห้งกรัง แขนขาทั้งสี่ยังถูกโซ่เหล็กมัดไว้ พื้นมีกระป๋องพาราควอตเปล่าวางอยู่ จากประสบการณ์การไขคดีหลายปี พวกเขาสันนิษฐานว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะถูกมัดจนไม่มีน้ำดื่ม เธอคงกระหายจนน้ำลายแห้ง แล้วจึงยอมดื่มพาราควอตที่คนร้ายส่งให้ ในขณะที่ดงแบ็กกับตำรวจอาวุโสกำลังคาดเดาสาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนั้น อีกหนึ่งเพื่อนร่วมงานได้ตรวจสอบตัวตนของผู้หญิงคนนั้นแล้ว จากการค้นพบเพิ่มเติมของพวกเขา ซึ่งชี้ไปถึงแม่ซึ่งเสียชีวิตเป็นผู้บริสุทธิ์ เธอมีประวัติเป็นโรคซึมเศร้าที่รุนแรง หน่วยงานได้จ้างศาสตราจารย์มาพัฒนาเครือข่ายช่วยเหลือสำหรับคนที่สูญเสียพ่อแม่ เพื่อคอยช่วยเหลือคนเหล่านั้น ช่วยให้คนที่สูญเสียพ่อแม่มีน้ำเป็นองค์ประกอบการดูแล และผู้หญิงคนนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ ดังนั้นดงแบ็กและทีมจึงเดินทางไปที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่ศาสตราจารย์ทำงานอยู่ ในเวลานี้ศาสตราจารย์ได้แก่ชราไปแล้ว และป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมในวัยชราอย่างรุนแรง เขาไม่ตอบคำถามใดๆของดงแบ็ก สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนี้คือการสแกนความทรงจำของเขา ในความทรงจำของศาสตราจารย์ ดงแบ็กไม่เพียงแค่เห็นลักษณะของผู้หญิงตอนเด็ก แต่ยังเห็นภาพวาดที่เธอกำลังวาดอยู่ และภาพนี้กลับเหมือนกับภาพในห้องของผู้หญิง เมื่อดงแบ็กมาถึงลานจอดรถและเห็นรูเสียบกุญแจรถ เขาเชื่อมโยงกับรูปทรงโค้งพิเศษในความทรงจำของเด็กหญิง ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่เด็กหญิงมองผ่านรูเสียบกุญแจ และเห็นภาพเหตุการณ์ที่พ่อของเธอถูกฆาตกรรม หลังจากนั้นดงแบ็กก็เดินทางมาหาผู้กำกับการ เขาขอให้ผู้กำกับการดึงภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้บ้านของหญิงผู้เคราะห์ร้าย ดงแบ็กบังเอิญเห็นว่าก่อนที่พวกเขาจะพบศพเพียงไม่กี่ชั่วโมง รถของนักข่าวจากสถานีโทรทัศน์ได้มาที่นี่ล่วงหน้าแล้ว ผู้หญิงเสียชีวิตมาหลายวันแต่พวกเขาก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ สถานีโทรทัศน์รู้ข่าวนี้ได้อย่างไรกัน ดงแบ็กรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจเกี่ยวข้องกับสถานีโทรทัศน์ ดังนั้นทั้งสองจึงไปที่สถานีโทรทัศน์ในวันถัดมาเพื่อสอบถามสถานการณ์ แต่ในเวลานั้นนักข่าวที่ลงพื้นที่ กลับพูดจาหลบเลี่ยงไม่ยอมบอกความจริง ภายใต้การข่มขู่ของผู้กำกับการ ในที่สุดพวกเขาก็ยอมบอกว่าข่าวนั้นถูกส่งต่อมาจากเบื้องบน อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาไปที่ห้องทำงานของประธานสถานีโทรทัศน์และสอบถามว่าเขาได้ข่าวมาจากที่ไหน ประธานกลับอ้างว่าข่าวมาจากสายลับ ซึ่งจำเป็นต้องเก็บเป็นความลับและไม่ยอมพูดอะไร สุดท้ายทั้งสองจึงกลับไปมือเปล่า โชคดีที่คู่หูของดงแบ็กกำลังตรวจสอบ คดีที่ยังไม่ปิดจากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน และได้ค้นพบว่า คนที่รายงานข่าวคดีเป็นคนแรกในเวลานั้น ก็คือประธานสถานีโทรทัศน์คนปัจจุบัน เมื่อพวกเขาเจอทางตันกับประธานสถานี พวกเขาจึงตัดสินใจไปหา ช่างภาพคนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเพื่อถามหาความจริง แต่ช่างภาพก็ไม่ยอมพูดถึงเรื่องราวในอดีตเลย และเขายังปฏิเสธการสแกนความทรงจำของดงแบ็กอีกด้วย ผู้กำกับการจึงต้องนำหมายค้นออกมา ค้นหาบ้านของช่างภาพ ในที่สุดพวกเขาก็พบแท่นบูชาในบ้านของช่างภาพ แท่นบูชานั้นเต็มไปด้วยกองกระดูก พอเห็นแล้วทำให้รู้สึกหนาวสถานไปถึงจิตใจ พวกเขาต่างคิดว่านี่เป็นกระดูกของเหยื่อ ดังนั้นผู้กำกับการจึงสั่งจับตัวเขาทันที แต่เมื่อผลการตรวจทางการแพทย์ออกมา พบว่ากระดูกเหล่านี้ทั้งหมดเป็นของสัตว์ พวกเขาจึงจำเป็นต้องปล่อยตัวช่างภาพออกมา อย่างไรก็ตามตอนที่ช่างภาพออกมาเขากลับพูดกับดงแบ็กด้วยท่าทางแปลกประหลาดว่า คืนนี้จะมีคนตาย และบอกว่าคนนี้จะตายเพราะดงแบ็ก เพราะเขาคือคนที่ดงแบ็กเคยอ่านความทรงจำมาก่อน เขาบอกกับดงแบ็กให้หยุดยั้งไม่ให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้น และก็เป็นเช่นนั้นจริง ในคืนนั้นเองสถานีตำรวจก็ได้รับรายงานว่ามีคนถูกฆาตกรรม และคนที่ถูกฆ่านี้ก็คือคนที่ไม่กี่วันก่อน ดงแบ็กเคยอ่านความทรงจำของเขา